สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็กลับมาอยู่ด้วยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆนะคะมาเพิ่มยอดถูกใจใน Facebook กันนะคะ จะมีขั้นตอนการทำอย่างไรบ้างเราไปชมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะเข้าไปที่ Google นะคะ แล้วเราก็จะพิมพ์คำว่า เค เอ็ม Social นะคะ เสร็จแล้วเราก็คลิกไปที่อันแรกกันเลย และเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาเว็บไซต์ของเราก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถไปที่ลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะคะ และเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกก็สามารถไปที่สมัครใช้งานกันตรงนี้ได้เลยค่ะ และเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็กรอกชื่อผู้ใช้อีเมลแล้วก็รหัสผ่านให้เรียบร้อยนะคะ และเพื่อนๆก็อย่าลืมคลิกที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติกันด้วยนะ หรือหากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้วุ่นวายก็สามารถล็อกอินด้วย Google กันตรงนี้ได้เลยค่ะ และเนื่องจากเรานะคะมีสมาชิกอยู่แล้วเราก็จะขออนุญาตกลับไปที่หน้าแรก แล้วก็ไปลงชื่อเข้าใช้กันเลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้เติมเงินก็สามารถเติมเงินได้ตรงบริการเติมเงินตรงนี้เลยนะคะ และช่องทางการเติมเงินของเรานะคะ ก็จะมีให้เลือกสามช่องทาง ช่องทางที่หนึ่งก็จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคาร ช่องทางที่สองก็จะเป็น True Money Wallet และช่องทางที่สามก็จะเป็น Cryptocurrency นะคะ เพื่อนๆก็สามารถอ่านคำแนะนำจากตรงนี้ได้เลย เสร็จแล้วก็ใส่จำนวนเงินที่ต้องการ แล้วก็ไปที่เติมเงินกันได้เลยค่ะ ต่อมาเราจะไปที่คำสั่งซื้อกันนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเพิ่มยอดถูกใจโพสต์ใน Facebook กันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปที่หมวดหมู่กันเลย และเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีหมวดหมู่ให้เลือกหลายหมวดหมู่เลยนะคะ หรือเพื่อนๆจะเลือกตามเรากันก็ได้นะ ต่อมาในส่วนของบริการนะคะ ก็จะมีบริการให้เลือกหลากหลายบริการเลยนะคะ ถัดมาในส่วนของลิงก์นะคะ เราก็จะขออนุญาตกลับไปที่ Facebook นะคะ และเราก็จะมาคัดลอกลิงก์ตรงนี้กันเลย และในส่วนของจำนวนนะคะ เราก็จะใส่เป็นจำนวนหนึ่งร้อยนะคะ โดยเวลาเฉลี่ยของเรานะคะ ก็จะอยู่ที่ สามสิบสาม นาที จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สี่ บาทนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปสั่งซื้อกันเลยค่ะ เมื่อเราสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีแท็บสีเขียวนะคะ ขึ้นให้เราแบบนี้เลย เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูเข้าไปเช็คกันได้เลยนะคะ ต่อมาเราจะไปที่ประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเรา และตรงนี้ก็จะเป็นแท็บสถานะของเรานะคะ ก็คือระบบของเราดำเนินการอยู่นั่นเอง ต่อมาในส่วนของการแนะนำเพื่อนนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากแนะนำเว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถไปที่คัดลอกลิงก์ตรงนี้ แล้วก็แชร์ลิงก์นี้ต่อให้เพื่อนๆได้เลย และหากว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจและคลิกเข้ามาที่ลิงก์ของเรานะคะ เราก็จะมีอัตราค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะ แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายขั้นต่ำที่หนึ่งร้อยบาทอีกด้วย หรือหากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่กำลังพบเจอกับปัญหา ก็สามารถแจ้งปัญหาที่พบเจอให้กับแอดมินได้เลย โดยเราจะเข้าไปต้องติดต่อแอดมินกันเลยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถแจ้งปัญหาให้กับแอดมินของเราได้เลย หรือเพื่อนๆคนไหนนะคะ จะแทรกเป็นไฟล์รูปภาพก็ได้เช่นกันนะคะ เสร็จแล้วก็ไปที่ส่งตัวกันได้เลยค่ะ หรือเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการแจ้งปัญหาผ่านทางไลน์นะคะ ก็สามารถคลิกมาที่ไลน์กันตรงนี้ได้เลยนะคะ และเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็แจ้งปัญหาให้กับแอดมินของเรากันได้เลยค่ะ ต่อมาเราจะกลับมาที่หน้า Facebook กันนะคะ ตอนนี้นะคะยอดถูกใจของเราก็มีอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ไลค์แล้วนะคะ เราก็จะขออนุญาตรีหน้านี้สักรอบหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะมาดูผลลัพธ์กันนะคะ ว่ายอดไลค์ของเราจะเพิ่มขึ้นบ้างหรือยัง ตอนนี้นะคะยอดไลค์ของเราก็เริ่มทยอยขึ้นมาแล้วนะคะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็จะตัดภาพไปเจอกันอีกครั้ง คือตอนที่ยอดไลค์ของเราขึ้นมาจนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาล่ะค่ะ ตอนนี้นะคะยอดไลค์ของเราก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจเว็บไซต์ดีๆแบบนี้ เราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปใช้บริการเว็บไซต์ เค เอ็ม Social กันได้เลย และในวันนี้นะคะ หากเราผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ